ย ไปเจอพี่ๆได้เลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีสี่คนด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เรากลับมาช่วงหลังจากพักเบรกแล้วนะคะ ก็ปรากฏแล้วฮีโร่สี่คนนะคะ ไหนมีฮีโร่ชื่ออะไรคะ
เป็นการรวม
โอเคครับผมตอนนี้
เป็นการรวมพลังโอเคครับผมตอนนี้เราก็มารวมตัวกันแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจังทีครับ
คุณชื่ออะไร
ผมจังที
ผมโอโบครับ
ผมมีวัสดุครับ
หมิงหมิงวินดี้ค่ะ
อ่า
อ่า
เป็นการรวมตัว
วันนี้เรามาทำอะไร
วันนี้เดี๋ยวเรากำลังขึ้นไปตรงไหน
เดินชมบรรยากาศ
ตรงกลางเราจะแบบว่าวันนี้คนเยอะมาก
ใช่
ใช
เราเลยจะไป่ดูบรรยากาศตรงกลางกันว่า
ซึ่งตอนนี้นะมุงกันเต็มเลยนะตรงนี้ก็
ถูก
ครับก็สวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมนะวันนี้
ค่อนข้างเรียกว่า อย่างกันแหนม
ตอนนี้เราอยู่ลานนิเทศนะคะ เดี๋ยวเราจะพาดูบรรยากาศว่า บรรยากาศที่นี้นะคะ เป็นยังไงใช่ไหมฮะ
ครับเมื่อกี้ก็มีโชว์ด้วยหมายถึงว่ามี
เขา
พี่ๆเขา
มีโชว์กันตรงกลาง
ใช่
มีเต้นนู่นเต้นนี่
โชว์เต้น
ถูกต้อง
เจนนงเจนนี่ ไลค์เจนนี่เห็นครับพี่เขาโชว์กันอยู่
เอ้ย
ผมมาไม่ทันครับ
เต้นกันอย่างเดือด
เมื่อกี้ผมมาถึงก็เดินลงมาเลย
คือ มีทีมเต้นหลายทีมมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ซึ่งตอนนี้ก็คนพลุกพล่านนะครับผมใช่ไหมครับโอโบ
ใช่ใช่เมื่อกี้คือแบบกิจกรรมเยอะมากวันนี้เอาจริง
บรรยากาศเป็นไงฮะ
นับไม่ถ้วน บรรยากาศเหรอ
ใช่
บรรยากาศแบบคึกครื้นมาก
อะไรนะคึกอะไร
คึกครื้น
คือคืน
คึกคืน
คือคืน
คือคันอะไรนะ
คืน
อ่ะ
คนเยอะมากตอนนี้
แล้วพี่ๆทั้งสามคนปีหนึ่งเนี่ย รู้สึกยังไงบ้างคะที่แบบมาเยือนตึกนิเทศที่พวกคุณเรียนเนี่ย รู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้ย
ก็รู้สึกใหม่ดีเพราะว่าเอาจริงรู้สึกว่ายังไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่หมายถึงว่าเป็นเฟรชชี่ปีหนึ่งที่ยังไม่ค่อยมีโอกาสได้มา
อ่า อ่า
คือมันจะแบบว่าเรายังไม่คุ้นชินกับสถานที่ แต่ว่าแบบว่ามันชอบสำรวจครับ เพราะว่าแบบมันเป็นที่ที่เราจะต้องมาอยู่อีกนานเลยครับสำหรับผมกับพีม
ใช่
เออ
แล้วคุณโอโบอ่ะ
ไม่ต้องทำไมนิดไม่แตกว่าเอาจริง
เป็นไง
คุณโอโบเป็นไงบรรยากาศ
เมื่อกี้ผมไปทำกิจกรรมมาเยอะมากคุณพลาดแล้วคุณไม่ไปทำ
ผมก็ทำ
ผมก็ทำคุณเห็นนี่ คุณดูตั๋วเครื่องบินผมยังอยู่นะ
เออ
ของผมก็ไป
เฮ้ย
สัมภาษณ์เขาว่าเฮ้ย
มิสเตอร์ทีนะฮะอันนี้
ได้สัมภาษณ์ด้วยเหรอ
ไปเครื่องบินมาครับ
ส่วนของผมก็ไปถามว่าคณะแต่คณะหมายถึงว่า
แล้วคุณทำอะไร
เออเป็นยังไงเออใช่
เป็นยังไง
นี่เดี๋ยว
เป็นยังไง
เขาบอกเดี๋ยวเราได้ขึ้น Talk Stage ด้วย
ใช
Talk stage เอามีคำถามถามเรา
่ เดี๋ยวมีคำถามด้วย
ได้
ก็นั่งคุยกันแบบว่า
ก็
ทั้งวันอะเอาไม่ใช่พูดเล่น
คุณเป็น รุ่นพี่ปีหนึ่งไงครับ ผมว่า
เป็นรุ่นน้อง
ไม่เขาเรียกให้วันนี้เราเป็นพี่ปีหนึ่งฮะ
จะบอกว่า สาขาที่เราอยู่นะคะก็คือสาขาอะไรเพื่อน
ครับ
สาขา broadcasting
ๆ
broadcasting นะฮะ broadcast
ถูกต้อง
เป็นคณะนิเทศศาสตร์สาขา broadcasting นะครับ
เออ
ก็คือที่ที่เราอยู่ตอนนี้นี่เองเราอยู่กันตรงนี้นะ
ใช่
มาไปทักทายน้องๆข้างๆได้ไหม
ก็
อ๋อสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ
อะไร
บ๊ายบายกล้องหน่อย
ให้น้องๆทุกคนบ๊ายบายกล้องได้เลยนะครับผมตอนนี้
อ่ะ เราตอนนี้เดินมาเกือบจะถึง
ครับสวัสดีครับ
ครึ่งทางแล้วนะคะ ก็บรรยากาศคือคึกคักมาก ๆ เพราะว่าตรงนี้เป็น main stage ใช่ไหมพิมพ์
ครับน้องพีมครับน้องพีม
ใช่ครับผม
อ่ะ
โอหายแล้วโอโบหายแล้ว
โอโบครับผมให้ไมค์คุณ
ครับครับ
มาทอล์กโชว์ข้างหน้าบ้างมา
ว่าไง
อ่ะ
ครับผมวันนี้เราจะมาเดินรอบๆตึกนิเทศกันนะครับ
ก็ อย่างที่บอกนะคะ วันนี้เนี่ยเป็น Open House BU ใช่ไหมเด็กนักเรียนที่แบบเขาสนใจอยากเข้าต่อมหาลัยก็คือมีเยอะมากๆใช่ไหมคะ
อืม ใช่ครับวันนี้มีรุ่นน้องมาเยือนที่นี่เยอะมาก
ใช่ว่าที่นักศึกษาปีหนึ่งคณะนิเทศก็คือเยอะมากตรงนี้เนาะ
ใช่
เราปีหน้าก็กลายเป็นพี่ปีสองแล้ว
ใช่โหไม่ชินเลยตอนนี้เราเป็นรุ่นพี่ละ
อืมถ้าปีหน้าคุณต้องการเป็นแบบพี่ปีสองหรือเป็นยังไงคะ
ผมไม่ได้เจอแบบรุ่นน้อง
ถ้าปีหน้า
เขาบอกว่า
เยอะขนาดนี้
ปีสอง
จะเป็นปีที่สองที่เป็นปีที่ยาก
นานมานานแล้ว
ก็เป็นปีที่ยาก
เป็นปีที่ยากเพราะว่าเราไม่ได้เป็นเฟชชี่แล้วก็ไม่ได้เป็นรุ่นพี่สุด เราจะต้องเป็นปีที่เราต้องฝ่าฟันครับผมว่าปีที่สอง
คำถามคุณคืออะไรนะ
คำถามคือครู <laughs> คำถามคือถ้าเป็นปีที่สองคุณจะต้องแบบกลายเป็นพี่แล้ว
ถ้าเป็นปีที่สอง
คุณจะทำตัวยังไง
ผมก็จะเป็นพี่ที่ดีให้คำปรึกษาน้องๆเฟชชี่ปีหนึ่งครับผมว่าที่ปีหนึ่งเป็นยังไงที่ผ่านมาเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
เลยเหรอคะ
ซึ่งมันคือตัวผมว่าเป็นคนดี
เขาเป็นคนดีนะคะ นี่เราก็เดินมาสิ้นสุดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ main stage กันใช่ไหมคะ
ใช่ครับตอนนี้
ด้านนี้เป็นบูก้าทาเลนเป็นทุนการศึกษาของนิเทศ
โอ้ ที่สำคัญจะบอกว่านิเทศคณะเราเนี่ยมีทุนการศึกษาให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ
อ๋อ
น้องๆ คนไหนที่สนใจทุนไหนเนี่ยก็สามารถศึกษารายละเอียดนะคะ ได้ทาง เว็บ BU เลยนะคะ บอกเลยว่ามีทุนให้เลือกเยอะมาก อย่างพวกเราเนี่ยก็เป็นทุนเหมือนกันใช่ไหม
ใช่แต่
เราทุนอะไรคะ
ทุนศิลปินครับผม
คุณล่ะครับคุณล่ะครับ
ทุนอะไรดีผมอยากเป็นไงทุนศิลปินก็ได้คิดมุกไม่ทัน
คุณตอบมาเมื่อกี้ถ้าผมตอบไม่ได้นี่ฮา
กินมุกไม่ทันเมื่อกี้
คือ
เนี่ยแต่ข้างหลังเราเป็นอะไรบูก้าทาเลนใช่ไหมใช่เป็นบูก้าทาเลน
ใช่นี่เป็นบูก้า Talent เหมือนมีน้องๆ เริ่มมาสมัครแล้วด้วยใช่ไหมคะ
มีออดิชั่นจริงด้วย
อันนี้ยังไงครับวันนี้
เฮ้ย
สำหรับวันนี้นะคะก็พวกเรานะคะเต็มที่กันอย่างมากมายเลยนะคะ ในส่วนของโครงการบูก้าทาเลนต์ค่ะ
ครับผม
อ่ะ
ขอบคุณนะครับ <laughs>
บรรยากาศคึกคักมากเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ อ่ะ เราไปไหนต่อดีคะเพื่อน
เราเดินไปก่อนครับถึง ตอนนี้ คนเยอะมากครับ คนแน่นมากคนแน่นมาก
ๆ ก็
ไม่มีทางเดินแล้วครับไม่มีทางเดินแล้วครับสวัสดี
เราใกล้แล้วนะคะทุกคน
เดินไม่ได้แล้วครับศิลปินเดินไม่ได้ครับ
ค่อนข้างที่จะคนเยอะนะฮะวันนี้ สวัสดีน้องๆน้องๆทุกคนที่มาด้วยนะครับ ครับผม ครับ สวัสดีทุกคนที่มาวันนี้นะฮะ
ช่วยด้วยครับช่วยด้วย
พี่วัตถุครับผมยื่นไมค์ให้คุณไป
ก็เดี๋ยวเราจะ
ผมไม่รู้จะพูดอะไรเลยผมไม่รู้เขาพูดอะไรอยู่
ออกมาข้างนอกนะคะ ตรงนี้เป็น
ผมตื่นเต้นครับคนเยอะ
หน้าคณะเลยนะคะ
นานๆที เหมือน
พูดอะไรอยู่เนี่ย
เราเหมือนถูกเลี้ยง
พูดคนละเรื่อง
เราเลี้ยงระบบปิดมาเรามาระบบเปิดวันนี้
อ่ะ ตรงนี้
ทำไม
เป็นทางเข้าคณะนิเทศของเราถูกต้องไหม
ใช่เวลาเรามาเรียนเราก็ต้องเดินไปทางนี้
แล้วเวลาคุณมาเรียนคุณขึ้นลิฟต์หรือว่าคุณขึ้นบันได
โทรหาหมิงบอกเฮ้ยถึงแล้วมารับหน่อยดิ
ผมโทรหาหมิงบอกห้องไหนหมิงบอกหน่อย
ค่ะก็ใครอยากมาเรียนนะคะ บอกเลยว่าตึกนิเทศนี้น่าสนใจมากๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
นี่
ซึ่งวันนี้ก็มีหมายถึงว่าเป็นทางเข้า เขียนว่า BU Open House นิเทศ เจนสุขสนุกทุกจังหวัด
เหมือนที่ผมใส่เสื้ออยู่ตรงนี้นะครับ เป็น merchandise ของนิเทศนะ
ใช่ แล้วเหมือนมีสโลแกนอะไรนะ I do อะไรของคุณ
จากไอเดียสู่ I do
แล้วคุณมีอะไรอีกไหม
ไอเดีย
ใส่ไอเดีย
ใส่ไอเดียสู่ I do
นักคิด
นักคิดพันธุ์ใหม่
ซึ่งคือสโลแกนนี้มาจากอะไรรู้ป่ะ
มาจากอะไร
ก็ตอนแรกมาจากไอเดียปุ๊บไอเดียมาปุ๊บอาจจะไม่ได้ทำอาจจะไม่ได้ทำอยู่ที่อื่นอาจจะไม่ทำมาที่นี่อาจจะได้ลงมือทำก็เป็น I do
เออ I ทำ
I อะไร love
I love you I love you นี่ไม่ต้อง I do เพราะว่ามันมาจากสมองเลยครับ
ยังจะมีจังหวะเล่นอีก
คมจัดเลย
น้อง recap ที่ตัวเองพาไปหน่อย วันนี้เป็นยังไงบ้างบรรยากาศที่ตัวเองแต่ละคนไป
อ่ะ recap หน่อยค่ะ วันนี้สตูที่เราไป
วันนี้เราผมกับหมิงหมิงเนี่ยไปหลายสตูมากสนุกมากมีเล่นไม้แฮร์รี่พอตเตอร์ด้วย แล้วก็มีไปดูเขาเล่นแบบรายการทีวีละครด้วยครับ ก็สนุกมากอยากให้ทุกคนลองมาดูกันครับ
ใช่ค่ะ ของหมิงก็เหมือนโอโบเลยค่ะ next
ครับ ผมได้ไปทำอาหารมาครับ แล้วผมก็ได้ไปขึ้นเครื่องบินเป็นการจำลองการแบบเป็นแบบสายการบินมาครับ ก็เป็น activity ที่สุดยอดมากครับคุณ PEEMWASU เหรอครับ คุณมาทำอะไรครับวันนี้
เออ นั่นน่ะดิผมไปกับพี่ธรรมชาติ ไปที่ Diamond Hall ครับ ผมไปคุยในแต่ละคณะต่างๆ คือหมายถึงว่ามีอธิบายในหลายสาขาว่า เออ ใช่ เรียนไปทำไม แบบบัญชีบ้าง
การเงินในธุรกิจบ้างผมรู้อันนี้
ไม่ <laughs> มีหลายอย่างอ่ะ ก็หลายคณะ ก็เหมือนไปถามเขาว่า เออ เป็นยังไงบ้างในแต่ละคณะอะไรเงี้ย
สัมไปกี่คน
ก็หลายคนค่อนข้างหลายคน ผมไปเป็นผู้พิพากษาไปด้วยวันนี้
รอ
แต่งตัว
จริงปะ
แต่งเลยใช่
เฮ้ยผมรอดูนะครับ ผมไปกับพี่อายมาผมลืมบอกเขาเป็นคนแบกผมทุกอย่างเหมือนกัน เขาเป็นคนพูดชื่อคณะทุกอย่าง
ส่วนนี้โอโบไปกับพี่หมิง
เอาบอกไปกับพี่หมิงเป็นยังไงครับ
ใช่ครับ พี่หมิงหมิงใจดีมากนำผมไปทุกที่เลยพี่
ค่ะ ค่ะ
แข็งแรงแล้วพี่หมิง
แหมพี่หมิงหมิงนี่ช่วงนี้เล่น weight บ่อยไหมครับทำไมแข็งแรงจัง
ฝากอะไรถึงน้องๆหน่อย
ค่ะก็ฝากถึงน้องๆนะคะ ใครที่อยากเรียนคณะไหนสาขาไหนบอกเลยว่าที่มอกรุงเทพนะคะ มีให้เลือกเยอะมากๆเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ไม่ว่าคุณจะอยากแข็งแรงไหมก็คือที่นี่ก็มี
ครับ
มียิมไหมคะที่นี่
ที่นี่มีทุกอย่างครับ คุณอยากจะแข็งแรงในด้านไหน ไม่ว่าจะด้านร่างกายด้านจิตใจด้าน
การเรียน
การเรียนอะไรอย่างนี้เราแข็งแรงทุกอย่างครับ
แข็งแกร่งทุกด้านเลยใช่ไหม
สุดท้ายคมเลย แล้วก็ใครที่ยังไม่มั่นใจว่าเฮ้ยเรียนอะไรอยู่เรียนอะไรดีไหมมา BU Open House นะครับผมวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะครับผมก็คุณจะมั่นใจมากขึ้นนะครับว่าเลือก BU
Yeah
เหมือนที่พวกเราเลือก
ครับ
ไปโอโบขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
พิธีกรหมิงครับลาไปก่อนครับผม